สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ติดใจก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่เรา <laughs> มือกล้อง ที่เรามากินคลิปที่แล้วนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยว อยู่ในสวนมะพร้าวนะครับผม เราก็ติดใจนะครับ วันนี้มากินอีกนะครับผมวันนี้จะ สั่งสัก3เมนูนะครับ เป็น ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ บะหมี่แห้งต้มยำนะครับงวดก่อนมากิน วันนี้ก็จะกิน แห้งต้มยำแล้วก็ เล็ก ต้มยำน้ำแล้วก็เย็นตาโฟนะครับโอ้มือกล้องทำไมลงเรื่อยๆแล้ว ดูตากล้องเราครับ <laughs> ไปพาเข้าไปหน่อย
ฮะ
พาเข้าไปหน่อย
เข้าอะไร
พาเข้าไปข้างในหน่อย
ก็ได้
ไปเดินไปเลย
ไปก็
ไปเลย
ไป ไปก็ได้ไปก็ไป
เดินไปเลย นี่ครับ ร้านเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ ได้แล้วครับผม นี่ เหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าธรรมดานะครับผมเป็นบะหมี่ ต้มยำแห้ง นะครับ ว้าวเดี๋ยวปรุงก่อนนะครับผม ปรุงนี่ไม่รู้แห้งเขาใช้น้ำส้มอะไรน่าจะเป็นอันนี้นะครับผม นี่สีส้ม ก็คือน้ำส้มนั่นเอง ใส่ลงไปนะครับ น้ำตาล ไม่ชอบหวานนะครับใส่นิดเดียวพอ นี่แทบไม่ต้องปรุงครับร้านนี้ เนี่ย เงียบทุกคน
ไปนั่งกินตรงนู้น
นี่ครับ ไม่ต้องเงียบก็ได้ครับ ตามปกติแล้วครับ
ก็แกบอกให้เงียบ
เนี่ย น้ำปลาหน่อยนึงนะครับ โอเค สงสัยดื่มน้ำซุปนะครับไม่เป็นไรครับ
ตามแต่เจียวมั่งนะ อืม
นี่
มีแต่เจียวสองทีกลืนละ มันเจียวอร่อย
นี่คือเมนูแรกของเรานะครับ
ทอดใหม่ๆอืม
วันนี้เราก็จะกิน น้ำนะครับเป็นต้มยำน้ำ แล้วก็ เย็นตาโฟนะครับผม มา
วางไป
ลองเลยครับผม
ไปไหน
วันนี้จะลอง3เมนู เกี๊ยวนะครับเกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว
วันนี้ก็บอก9 มาอีกแล้วเว้ย
เข้ามาของงวดเลย เมื่อวานพี่เอกจุดธูปมา ได้เนี่ย
เก้าอะไร
เกี๊ยวมีไส้ด้วยครับ
บอกว่าไม่ได้เลย
ข้างในเป็นไส้หมู
<laughs> คัดไงแม่
972
อืม
อุ้ยคนเห็นเต็มเลย
หึ
เลยไม่ค่อยอยากซื้อเลยคนเห็นเยอะ
ไอ้27มึงจำได้ป่ะไอ้รถนั่นน่ะที่นั่นนักมวยอ่ะ ที่โดนที่ฆ่าเออนั่นแหละกูแคปทะเบียนรถมันอยู่มี27
อ๋อค่ะ
อันนี้อะไรครับเป็น
เมื่อมันคนออกลูก
กากหมู
72
มันก็โกก็เข้ามาดู พี่เอกจุดธูปมาที่เขาไหว้เมื่อวานนะ
อืม
ว่าจะส่งลืม
เนื้อนิ่มมาก
26ก็สวยนั่นมาค่ะ
หมูนิ่มมาก
แต่ลอตเตอรี่หมดแล้ว
น้องโบ
มีตับด้วยครับตับ
ไปเจิมที่วัดอยุธยาโบเฮลี่บอกดี
เจออะไร
เจิมอะไรวะเนี่ย100ใช่ป่ะ
เจอในกระเป๋า
ให้พระเจิมให้
เติมหน้าผากเจิมลิ้น
พระเจิมให้แบบว่าพูดแล้วแบบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เห็นบอกว่ายอดได้อะไรเงี้ย
อืมก็เลยไป
ก็เลยไปอีกวันนี้ไปอีกที่อยุธยา
วัดอะไร
มึงดูเลยเดี๋ยวมันเขาก็โพสต์
อืม
เรียบร้อย รอเมนูต่อไปครับ
เขาเอาวันนี้ไง
อืม
พรุ่งนี้เขา
บอกแพทรอได้ปะล่ะ
นะครับ
ไม่ได้พ่อมาพรุ่งนี้
เมนูที่สองเป็น
แล้วว่าจะขับไป
เส้นเล็ก ต้มยำนะครับผมน้ำ
แล้วว่าเจ้าจะขับไปแกบอกไม่ต้องแต่แกจบแล้วแกก็โอน
นี่
อืม
ปรุงก่อนนะครับ
บอกแกอยากไปวัดขิง
ไม่ต้องปรุงเยอะ
อืม
มาก็ไม่เจอเลย
อร่อยอยู่แล้ว
ไปอะไรกวางแน่เลย
ไปกันแหละ
นี่
ใช่ไหมแก๊งเดิม
เดินไปเลย
ก็เงินรถเขาขับได้เฉพาะไอ้นี่อย่างเดียวจะขับไปที่ไหน
แค่นี้พอครับ
ให้กวางขับนะ
ไกลไม่ได้
นี่
รถกวาง
ให้กวางขับนะ กวางก็จะแข่งนะ
โอ้ย
มา
เรื่องอ่ะ ก็อยู่วะ
เฮ้ย
เออ
ไปปะ
คนละคันเปล่าไม่ไป
เดี๋ยวเรามาลองเส้นเล็กกันนะครับผม
เยี่ยมทำงานมั้ง
แล้วโหพี่ใหญ่เขาอยู่ปะ
แต่ว่าน้ำนี่ต้องต่อหน่อย
พี่ใหญ่
ฮะ
นะครับผม
พี่ใหญ่อะไรโอ้อะ
ทำไม
เขาก็อยู่ปะ
จะไปรู้ได้ไงไอ้นี่
มันมีสายสืบ
โอ้เส้นนี้นิ่มนิ่มมาก
เขาทำอะไร
แต่เป็นขี้เหนียว
ที่บริษัทเขาคงไม่รู้หรอก
ใช่
ก็ถ้าเขาคงต่อ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าเห็นหรอก
พี่โอ๋มันก็หลายคน
มันย้ายบ้านอยู่ตรงนั้นอะตรง
ย้ายเหรอ
เฮรี่บอกย้าย
พีพีเมนชั่นไง
ตรงไอ้นั่นอะไอ้ร้านแก๊สอะเขานา เห็นปะ
อ๋อไอซีพีแมนชั่น
ที่วินมอเตอร์ไซค์อะเห็นปะวินมอเตอร์ไซค์หลังนั้น
อยู่กับใคร
อยู่กับลูกมันสองคน
อืม
ถ้ามันคบอยู่กับคนรถกระบะอันนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้
ไม่ได้
นี่พี่นี่อะไร
ไอ้คนนั้นไงที่เป็นเด็กติดรถอะไรเนี่ยคนขับรถวิ่งมอส
ได้อยู่ครับได้อยู่
ไม่รู้เขาถึงเปล่า
ไม่รู้ ไม่รู้คนไหนเนี่ยยังไม่รู้ทุกวัน แต่เขาบอกว่าแต่ถ้า
ออกไปแล้ว
เออ
ถ้านายออกไปคบข้างนอกอ่ะ
โวยไอ้คนที่โวยวาย
ที่มันกระชากสร้อยโอคาน
เนาะ
คนที่โวยวาย
ที่อะไรฟัง
พี่บอกว่าเวรกรรม ตระกูลนี้
อืม
มีแต่พวกเนี้ย
โมยังโง่กินนะ
ร้อน
มองมองหน้าแม่มอง เอาแม่อะ
อืม
อะไรเขาเล่าละเอียดเลยนะไม่ได้ถามเลย
เกี่ยวปะ
นะครับ
ให้วันนี้ชุมนุมทำอะไรกัน
เล่าเลย
เล่าเรื่องอะไร
เล่าเรื่องนี้อะไรอะ
ไม่รู้เหรอ
เรื่องนี้แกพูดเองไม่ได้ถามเลย กูไม่ได้สนใจเลยโอ้เลย แกเล่าแกเอง
พูดเรื่องหัวหมูไปมา เรื่องอารินไปมา
เนี่ยโอ้
เรื่องโอ
กูไปนู่นเลย ไม่ค่อยอยากไปสนใจอะไรโอ้
โตไปแล้ว
เออโตแล้วทำแล้วทำเถอะ
อืม ร้อน
แต่น้ำส้มเขาก็โอนอันนั้นไปอ่ะ โอปะแก แล้วน้ำส้มโอเคปะ
ไม่ได้กินเลย
อ่ะ
น้ำส้ม
ได้อยู่
โรเจอร์ ซื้อสายเฟิร์น
อืมครับ
สุรชันใครวะ
ป้าบอกคนมันเป็นปอบมัน
สุรชัน
กินหมดเลย
อืม
สุรชันใครวะ
ไอ้สุรชันไงน้อง
มีแต่ไทย
ญาติมีน้อยไง สุรชันไง
อ๋อ
ขับรถกระบะ
อะไรพร้อมเหรอ
นะ
พัดพร้อมพับพรมเหรอ
เออนั่นแหละสุรชัน
อืม
โทรศัพท์
เรียบร้อยครับ ได้
ใคร
เขาเรียกตัวเล็กตัวเล็กไง
เออไปเอามา
ไปเอามาห้ามดูใกล้มา
ต่อเมนูต่อไปเป็นเย็นตาโฟนะครับผม บะหมี่ บะหมี่เย็นตาโฟทำให้ชาม ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับผม ปรุงเหมือนเดิมนะครับ
ยังไม่หมดเลยมันจะเคี้ยวหมู
อิ่มละ
คนเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ใส่อะไรใส่อะไรบ้างอ่ะเกี๊ยว ใส่หมูอ่ะ
ไม่น่าเกี๊ยวเปล่า
หมูเปล่าอ่ะ ไม่หยุดเล่น
นะครับต่อไปเป็นเย็นตาโฟบะหมี่เย็นตาโฟนะครับ เมนูน้ำนี้ต้องเป่าก่อนนะครับผมเพราะว่ามันร้อน
มังโม ดูดูดู ไอ้เสื้อ กูเก็บ มานี่เลยมานี่เลย มานี่ ใส่
จะทำอะไรกันแน่วะเฮ้ย
เสื้อเจ๊ ใส่เสื้อเจ๊แต่ใส่แต่ว่ากล่องแก๊ป ดีจริงๆ
เอาเสื้อพ่อหายอ่ะ
เออมึงเอาเสื้อไปขายเลยนะ
หลัง
เอาขายหมดเลย
เสื้อแก๊ป
ขายเมียได้ขายเมียด้วย
มึงอะตัวมึงขายไปเลยตูดมึงอะ กูพูดเอาไว้ ขึ้นเลยตู
ไอ้ตูด
เออ
เต้าหู้
หมดยังน้ำหมดยัง
ไป
หั่นขวดในน้ำอ่ะ เลี้ยงน้ำอ่ะ หั่นขวดนึง
ลูกชิ้น
แหม่
เส้นครับ
โค้กขวดหนึ่ง
ไม่มีกลิ่นอร่อย
โค้กขวดหนึ่ง
เอาขวดไป
ไปลง
หนู
ไม่สั่งหรอกเบี้ยไม่สั่งหรอกแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินหรอก
โค้กขวดครับ
นั่งตรงใกล้ๆพ่อนี่แหละไปตรงนู้นเลย
ร้อน
กูจะเก็บไว้ฉันหน่อยไอ้หม้อนะไม่เอาแล้วขายหมด
หม้ออะไร
หม้อทำอบวุ้นเส้นเลยไม่เอาแล้วขายเลย
มันเป็นไง
ก็ไม่เห็นเหรอหม้อที่ว่าทำอบวุ้นเส้นนะ ที่มันมีที่จับมาแล้วก็มีฝาปิด หม้อทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะ
สวย เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
50
ไหนมาดูอันนี้ ไปเบอร์มาทำคลิป
อะไร
เอามาดู
ครับ
50 บาทถูกนะเว้ย
เลือด
มีมันมีมันมี
คุยกับเจ๊
ดีครับเลือด
มันมีมันมี
เอา20ไป
แล้วมันมีอยู่เดี๋ยวเอาไปฟรีก็ได้มันมีอัน
ทิ้งไปแล้ว
เอาคนหยอก
ทิ้งออกมาเก็บมาล้างเลย
หักหักอ่ะ
มันใช้ได้ไม่
เอ้ไม่ใช่มันก็ล็อกแรกอ่ะ
มันใช้ได้ไม่
มาดูก่อนสวยเปล่า
ไม่ใช่ขนาดนั้น
เลือดอร่อย
ไม่สวยหรอก
มันเป็นมือสองมึงสวยปะล่ะ แต่มันก็มีอันใหม่เหมือนกัน
เอาไอ้ที่ไปขายในมือสองใช่ไหม
เออ
เออขายมือสองไม่ได้ของมือหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็มีใหม่อยู่นะที่สองอันที่เราจะเก็บไว้ไม่เอาละ
ก็ไม่ใหม่แล้ว
ก็ยังก็เงาอ่ะ
อืม เลือดดีมาก นิ่มหอม
มีน้ำตก สั่งเลยนะ
ฮะ
ต่อน้ำตกต่อย
ตกไหม
พอแล้วครับ
กูว่าเดี๋ยวเขาไปอ้วกเลย
ขับขับแม่ขับขับอยู่
อ้วกแตก ถึงนอนเย็นๆสาว
เดี๋ยวกินเสร็จก็เดี๋ยวนอนก่อน
แม่เย็นๆอ่ะ
นี่ถ้าอยู่ใกล้บ้านนี่ออกมากินทุกวันเลย
อืม
เออ
ไกลเหลือเกิน แต่กูก็กินบ่อยนะเว้ยอาทิตย์หนึ่งสองครั้งมั้ง
นั่นแหละ
สองเจ้ามาสอง
แต่ก่อนบ้านสวนเป็นไงก่อนที่บ้านเป็นไงเป็นจ่า
อืม
มีบ้านด้วยเหรอ
ไม่น่าขายไปเลย
แม่มันขายไม่เหรอ
ไม่ใช่
ใครขาย
ที่อยู่บ้านมะพร้าวนู่น
เอ้านี่แม่ไม่มามันอยู่หลายวัน
ไม่ให้มาแล้วบอกให้อยู่นั่นแหละ
บอกลูกไพ่ไว้ละมันเลยไม่มา
นี่เหรอ ตอนนี้ผูกคอ
อุ้ยเป็นไรไม่รู้อ่ะ
เปลี่ยน
ผูกคอใต้
อยู่ดี
ไป
ต้นนั้นแล้วผักชีอะ
อุ้ยเปลี่ยนไป
ทำอย่างวัยรุ่น
ก็แก่อะไรก็ไม่รู้
ใครอยากรู้นะครับว่าใครนินทาใครก็มาเปิดดูช่องนี้นะครับผม คลิปนี้ด้วย
คุยนี่ทำลายจิตใจแม่ผัว เอาเหมือนอีแว่นเลย
อืม
อีแว่นก็ไม่ให้แม่มา
เออมาบ่อยๆอ่ะ
แว่นนี่แม่เขาอยากมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มาหรอก
ไม่ให้แม่แว่น
นั่นแหละมันกันแหละ
ไอ้แว่นบอกไม่ต้องมามีคนดูแลแม่บอกไม่ต้องดูแลเองได้
อืม
มาเลย กูบอกว่า ทีบอกแม่ไปบ้านพี่ตันบ้างอ่ะอันนี้ก็บอกไปไม่ได้ ถีบหน้า
ลองดู
ทำไมอ่ะแม่มาฟังว่าอะไร พ่อโทรมาก็ไม่รับ
เฮ้ย
เมื่อวานที่ทั้งแม่ทั้งพ่อโทรมาสองคนเลยนะ
ที่พ่อเขาโทรมาจากรถไฟที่มาหาเนี่ยรถทัวร์ ข่าวอะ
เออลูกตั้ง
โทรหาลูกห้าคนไม่รับ
เออ เมื่อวานนี้5-6 สายมันอันตราย
คิดถึงไง
อืม
ทีก็ไม่คิดถึงไม่ได้คิดถึงหรอกแก
มีทิชชู่เนี่ย
มีวุ้นมีไหมเหรอ
มุมมาม
มูกขี้มูกอะไร
ถ้ากูไม่ดูหรอก
อร่อย
นี่
สกปรก
ตัดเสียงได้ปะ
ได้
เออตัดเลยนะน่าเกลียด
แม่เนี่ย กินไปขี้มูกยืดใส่
ไม่ตัด
เอามาเอาไหมเอาที่กูเช็ดแล้ว
นึกถึงสมัยเราเด็กๆอ่ะ
อืม
เออแม่งกูเปียกเลยอ่ะ
เยิ้มเลย
นั่นมันเปียกกระเป๋าเลยนะเว้ย
เออ
มาเลยเยอะแยะเลย
มาแล้ว
พอผู้ชายจะมาจีบหน่อยก็ไม่จีบไม่ได้ไงขี้มูกเยอะ
อย่าเลยนะน้องปุ๊กเจ้อ้วนปุ๊กเจ้
เดินกลมเนี่ย
แต่ก็ดีนะเว้ย ทำให้เราไม่มีผัวเร็ว
เดี๋ยวนั้นแม่งป.5 ป.6 ตอน
ใช่
โอเคครับ อร่อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อย3 เมนู บะหมี่แห้งต้มยำ เส้นเล็ก น้ำต้มยำแล้วก็เย็นตาโฟนะครับผมอร่อยมากนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
โมมากินเป๊ปซี่แล้วป้าเทไหมเนี่ย
ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ
ยังไงไปเทกินไปกินให้หมดไป
เดี๋ยวพาไปดูปลาก่อนนะครับปลาชะโดใหญ่ นี่ครับปลา ชะโดมาก โอ้ตัวใหญ่มากเผาเนาะ เดี๋ยวพี่ตั้ม
ลูกจิตตลาเขาแหละ
เผาเนาะ โอ้หลายตัวเลยครับนู่น
จะอ้วกกลัวจะอ้วกแล้วเนี่ย หน้าเราธรรมดา
หลายตัว
ขึ้นมานี่ละ
เต็มเลยครับ น้ำมันจะแห้งหรือเปล่าเนี่ย ครับ
น้องจินตลาขอบใจจ้า ไปที่หัวยาว ไปเรียนหัวหมูอยู่ตั้งหัวหนึ่งครึ่งหัว
ตัวนี้ อุ้ม
แม่โทรศัพท์หนูอะ
กูถึงไม่ถามว่าใครกินเนี่ย
แม่โทรศัพท์หนูอะ
ไม่ได้กินนะ
ไอ้บ้า
บอกให้เขาไปเลย
เยอะ อยู่ในคลอง
เดี๋ยวก็ตกหรอก
ให้โกดัง
อะไรมอ
โกดังปิดไหมเนี่ยไม่เอาไปให้เนี่ย ให้พรุ่งนี้
ต่อย
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ทิ้งไปเถอะเน่า
เยอะครับเยอะ ไปกลับแตงโมกลับ
กลับกลับกลับ
ขอบคุณมากนะวันนี้ที่พามากินก๋วยเตี๋ยว ไปครับบรรยากาศดีมากนึกว่าอยู่อัมพวา
เรือเลย
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ